ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
ขอเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมทางด้านนี้ค่ะ มาตามมา
ยิ่งกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีก
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวันวันนี้เรามาย้อนยุคกันหน่อยดีไหมคะ คือทุ่งแสงตะวันน่ะไปถ่ายทำที่โน่นที่นี่มาทั่วประเทศแล้วบางครั้งเราก็หยุดแล้วก็คิดถึงเด็กเก่าที่เราเคยไปถ่าย ที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีมีโบราณสถานเมื่อ10 กว่าปีก่อนไปถ่ายทำเรื่องมัคคุเทศก์น้อยดูสิคะบรรยากาศย้อนหลังเป็นแบบนี้ค่ะ
2 ค่ะ หรือโบราณสถานกลางเมืองค่ะ สร้างด้วยอิฐและศิลาแลงจำนวน10หลัง ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่โรงเรียนวัดสะข่อยได้ มาทัศนศึกษาตามโครงการตามรอยเมืองโบราณสนุกค่ะ
เห็นแล้วก็คิดถึงไปเยือนกันว่าณวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ข่าวดีค่ะกิจกรรมชมรมมัคคุเทศก์น้อยก็ยังอยู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชนท้องถิ่นก็ยังอยู่ แต่ว่ามาในยุค 2024 แบบนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวและวิธีการเล่าเรื่องคงจะเปลี่ยนไปแล้วรวมทั้งเด็กๆสมัยนี้โอ้ยเขาทำสื่ออะไรของตัวเองด้วยไปดูกับทุ่งแสงตะวันกันค่ะ
วันนี้นะคะ พวกหนูเป็นมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนวัดซ่าข่อยค่ะ จะมาให้ความรู้แหล่งโบราณสถานต่างๆ ในอำเภอศรีมโหสถค่ะ และพวกหนูจะทำสื่อประชาสัมพันธ์ แบบเด็กยุคใหม่ ไปกันเลยค่ะ Let's go!
ต้อนรับเข้าสู่เมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เมืองศรีมโหสถเมื่อพันกว่าปีก่อนคงเป็นเมืองสำคัญที่รุ่งโรจน์เชื่อมเส้นทางการค้านานาชาติทางทะเลสู่แผ่นดินใหญ่ มีร่องรอยความหลากหลายทางวัฒนธรรมศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดู ปัจจุบันเมืองศรีมโหสถมีโบราณสถานโบราณวัตถุจากอดีตที่น่าสนใจหลายแห่งค่ะ โรงเรียนวัดสะข่อยอยู่ตรงข้ามโบราณสถานสระมรกตมีกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยต่อเนื่องมา10
ไม่ใช่
กว่าปีแล้ว
แม่ประบูทองจ๋าจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำ
มีด้วยเหรอ
มี เนี่ยพี่
โบราณสถานสามมรกตนะคะ เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ค่ะ มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ซึ่งประกอบด้วยสิ่งสำคัญสำคัญดังนี้นะคะ 1. รอยพระพุทธบาทคู่ 2. บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ 3. อโลคยาสาหรืออโลคยาศาลา 4. บรรณาลัยหรือห้องสมุดสมัยโบราณ และ 5. โคปุระหรือซุ้มประตูหน้าค่ะ ซึ่งมีสถานที่เสริมนะคะ
รูปแบบกิจกรรมบางอย่างคงไว้
คือสองแหล่งซึ่งถ้าทุกท่านนะคะพร้อมแล้วพวกหนูนะคะได้แบ่งกลุ่มกันไว้
บางอย่างปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยค่ะ
ซึ่งพวกหนูจะทำสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ค่ะ ดิวมาทำงาน เอาแบบนี้
วันนี้เราจะตามเด็กๆทำความรู้จักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกัน
จับดีๆนะ เอาเลย สระมรกตแห่งนี้นะคะเป็นสระมรกต
พร้อมๆกับ ทำสื่อแบบใหม่ยุค
ที่กักเก็บน้ำและหล่อเลี้ยงชุมชนค่ะ
2024 ไปกันค่ะ
ขอเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ไปนู่นต่อ ไปนู่น มาตามมา ถ่าย
บทบาทมัคคุเทศก์ก็ชำนาญกันแล้ว มาดูบทบาทของ
มาถึงแล้วนะคะสระมรกต
นักทำสื่อรุ่นจิ๋วกันค่ะ
ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมสระมรกตนะคะ สามารถมาได้ที่วัดสระมรกตค่ะ อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ดูท่าทางทะมัดทะแมงใช้ได้เลยนะคะ
และนี่นะคะคือสระมรกตค่ะสระมรกตนะคะ ลึกประมาณ 3.50 ค่ะ
สระมรกตเป็นสระศิลาแลงที่ขุดตั้งแต่พันกว่าปีก่อนเพื่อใช้อุปโภคบริโภคเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในสมัยโน้น
ส่วนกว้างประมาณ 200 ถ่ายไป ถ่ายไปถ่ายไป
ศิลาแลงที่ขุดจากสระนี้นำไปใช้สร้างสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆซึ่งปัจจุบันหลงเหลือซากโบราณสถานหลายแห่งในบริเวณใกล้เคียงค่ะ หินศิลาแลงบริเวณนี้หลงเหลือจากการขุดไปใช้ประโยชน์ในสมัยก่อนค่ะ สมัยนี้เด็กๆใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆกันเก่งมากเลยนะคะ เรียนรู้ไวค่ะ พี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวันอยากจะให้เก่งขึ้นไปอีก ก็เลยช่วยแนะนำมุมมองและการถ่ายทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันมายิ้มเหมือนเดิมครับโอเคสมมติเราถ่ายอย่างนี้ใช่ปะ คนอ่ะจะไม่รู้ว่าที่ไหนเพราะว่ามันเป็นโขดหินมันเป็นป่าสมมติว่าเราพูดเสร็จปุ๊บ เราแพนไปหาสถานที่ปุ๊บ คนก็จะได้รู้ว่าที่ไหนทีนี้เราก็พูดได้ว่าเป็นสระมรกต
พี่ๆช่างภาพแนะนำเทคนิคการถ่ายเพื่อสื่อสารภาพให้ครบเนื้อหาแบบไม่ต้องตัดต่อ
อย่าลืมจังหวะนะเพราะว่ามันมีหลายที่ลง อะไรเงี้ย
ก็คือ
มันก็จะได้สวย
ถ่ายกันยาวๆด้วยการแพนกล้องช็อตเดียวครบเลยแต่ว่ามือต้องนิ่ง
ก็สระมรกตนะคะ ซึ่งน้ำเป็นสีดาแรงที่
แล้วก็ถ่ายแบบให้จังหวะภาพดีๆด้วยนะคะ
โอเคนะหนึ่งสองสามไป
นี่นะคะคือสระมรกตค่ะ
เดิน
สระมรกตนะคะ เป็นสระมรกตที่ใหญ่ลึกประมาณ 3.50 ค่ะ
จะเดินตามก็ได้นะจะได้เข้าไปใกล้ๆที่ถ่ายปุ๊บ
ส่วนยาวนะคะประมาณ 252 ค่ะ และกว้าง 158 ค่ะ ซึ่งสระมรกตแห่งนี้นักประวัติศาสตร์เขาสันนิษฐานว่าเขานะคะนำศิลาแลงจากที่สระมรกตค่ะ ไปสร้างอโลคยาศาลหรืออโลคยาศาลาค่ะ
เป็นไงครับ เป็นไงถูกใจไหม
แหม
ที่นี่คือโคบุระหรือซุ้มประตูหน้าค่ะ เป็นอาคารจตุรมุขก่อขึ้นด้วยศิลาแลงและแผนผังรูปกากบาท และรอบๆโบราณสถานสระมรกตเขาเรียกว่ากำแพงแก้วค่ะ ไปทำงาน คุณน่ะอยากถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่ง เอาวิดีโอก่อน เอาแค่เห็นแค่ครึ่งตัว แพนกล้องไปหาโคปุระด้วยนะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าโคปุระค่ะ
เด็กๆสมัยนี้เข้าถึงสื่อต่างๆง่ายมากเลยการที่เห็นเด็กๆเป็นผู้ลงมือผลิตสื่อเองใช้สื่อในทางที่ดีแล้วก็ก่อประโยชน์แบบนี้
โคปุระหรือซุ้มประตูหน้าเป็นอาคารจตุรมุข กำแพงแก้วค่ะ กำแพงแก้วก่อด้วยศิลาทั้งหมด ถ่ายภาพนิ่ง
น่าชื่นใจค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ๆทีมงานพร้อมเป็นกำลังเสริมเต็มที่เลยค่ะ
อืม
กลุ่มโบราณสถานสระมรกตถูกคนโบราณใช้งานยาวๆกันหลายร้อยปีเลย เมื่อก่อนคงจะงดงาม มีอาคารต่างๆหลายอาคาร ก่อสร้างด้วยศิลาแลงและอิฐ ที่เห็นอยู่นี้คือที่เหลือเพียงส่วนฐานค่ะ
เนี่ยถ่ายให้มันเห็นข้างบน
จากการขุดค้นศึกษา
อะไรเงี้ย
พบว่าฐานโบราณสถานพวกนี้แยกย่อยเป็นส่วนประกอบต่างๆ เช่น แท่นศิลาแลง วางซ้อนกัน เรียกอโรคยาสาร หรืออโรคยาศาลา
ฐาน
สันนิษฐานว่า
ของอโลคยาสา
เป็นที่รักษาโรคต่างๆในสมัยโบราณค่ะ
1 2 3
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือฐานของอโลคยาศาลาค่ะ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไปทำไม
ฐานสี่เหลี่ยมกว้างๆนี้เรียก
ขึ้นไปขึ้นเอ้ยย้ายก่อน
บรรณาลัย เป็นที่เก็บรวบรวมคัมภีร์
ไป
อาจจะเรียกว่าเป็นห้องสมุดหรือว่าห้องเอกสารของคนโบราณนั่นเอง การสร้างอาคารเก็บแบบนี้ทำให้รู้ว่าคนโบราณให้ความสำคัญกับความรู้มากเลยค่ะ
เป็นกำแพงแก้วที่ล้อมรอบสระมรกต
เด็กๆมีความรู้และมีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าจากอดีตอีกมากเลย
นี่คือกำแพงแก้ว
มัคคุเทศก์น้อยยังทำหน้าที่ไม่ครบเลยค่ะ ไฮไลท์จุดต่อไปเป็นที่คนนิยมกันมากที่สุดเลย นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทคู่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เมืองโบราณศรีมโหสถมีแหล่งเก็บกักน้ำหลายแห่ง นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ คนนิยมมาตักน้ำไปใช้ อาจจะเอาไปอาบหรือว่าประพรมร่างกาย
ตักได้เนี่ย
ได้
หนักไหม
หนักดิ น้ำนะคะเขาใช้น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นน้ำพุทธมนต์ค่ะและคนสมัยก่อนนะคะ
คนในสมัยก่อนเชื่อว่าน้ำในบ่อนี้สามารถปัดเป่าโรคภัยได้เพราะว่าตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ารอยพระพุทธบาทคู่ค่ะ
นี่ใช่
รอยพระพุทธบาทเป็นปูชนียวัตถุสำคัญแทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า รอยพระพุทธบาทคู่ที่โบราณสถานสระมรกตเมืองมโหสถนี้ได้ชื่อว่าใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ศิลาแลงแกะสลักลักษณะเหมือนรอยเท้าคู่ขนาดใหญ่ที่กลางฝ่าเท้ามีรูปธรรมจักร ระหว่างรอยเท้ามีร่องกากบาท แล้วก็มีหลุมกลมๆตรงกลาง สันนิษฐานว่าเมื่อก่อนคงจะปักเสาฉัตรค่ะ
อันมันเอียง
รอยพระพุทธบาทคู่นี้แสดงถึงพระพุทธศาสนา
ใช่
ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วเมื่อ 1,500 ปีก่อน
เออใช่
กำแพงแก้วมันคิดของเขา
ได้ความรู้เรื่องโบราณสถานสระมรกตจากเด็กๆเยอะมากเลย เด็กๆเองก็ถ่ายทำวิดีโอมามากเหมือนกัน ถึงเวลาจะไปตัดคลิปเพื่อเล่าเป็นเรื่อง และปักหมุดแหล่งท่องเที่ยวแบบเด็กโรงเรียนวัดสะข่อยกันแล้วค่ะ
เป็นอะไรที่หนูยังไม่ได้แก้เลย
นี่นะคะคืออนุขยา
คลิปเมื่อกี้ที่เด็กๆทำคลิปแรก
โคปุระหรือซุ้มประตูหน้าเป็นอาคารจัตุรมุขก่อขึ้นด้วยศิลาแลงและแผนผังรูปกากบาทขนาดกว้าง 12 เมตร ชักปีกเกาสองข้างเป็นกำแพง
เด็กๆใช้เครื่องมือได้ดี ทำสื่อตัดคลิปด้วยมือถือ
แก้วก่อด้วยศิลาแลง
พากย์เสียงด้วยตัวเอง ตั้งใจจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อออนไลน์ที่ชื่อว่า Google My Maps
เสร็จแล้วนี่คือหมุดที่เราได้ อันนี้คือแผนที่ที่เราสร้างกันขึ้นมาเป็นห้องของเราแล้วเราจะเอาคลิปวิดีโอมาลงใน
Google My Map
ถูกต้อง
Google My Maps เป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่ให้เราสร้างแผนที่ได้ด้วยตัวเอง และสามารถใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปในแผนที่ด้วย เมื่อเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ผู้คนก็จะสามารถเข้าถึงและก็รับรู้ข้อมูลได้ง่าย เด็กๆมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนวัดสะข่อย อยากสื่อสารออนไลน์ เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชนตนเองจากเครื่องมือนี้ด้วย พี่ๆทีมงานช่วยเด็กๆด้วยค่ะ
เอาตบมือ
พวกหนูจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสระมรกตค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมสระมรกตนะคะ สามารถมาที่วัดสระมรกตค่ะ ผิดวิดีโออันนี้ยังไม่ได้แก้ รู้สึกว่าตัวเองเก่งค่ะ เก่งมาก
เก่งมากเลยใช่ไหม
เก่งที่สุด ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเป็นคุณครูค่ะ
แล้วคลิปที่ออกมาพอใจไหมคะ
พอใจค่ะ แต่ว่า50-50หนูยังแก้ไม่หมดเลยอะ
เดี๋ยวพัฒนาได้อีกใช่ไหม
ใช่เพราะหนูยังไม่ได้เรียนมหาลัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
Google Map นะคะ จะเป็นมีแค่รอยพระพุทธบาทคู่ค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนอยากไปบรรณาลัยอะค่ะ มันก็จะไม่มีขึ้นให้ แต่ว่า Google My Map เราสามารถสร้างด้วยตัวเองได้ค่ะ ถ้าใครมี Google My Map ของหนูนะคะ หนูได้ปักหมุดไว้แล้วค่ะ และหนูทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ได้เผยแพร่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นำไปใช้ในพิธีพระบรมราชาภิเษกมาดูกันเยอะๆนะคะ พี่ร้านมีอีกที่หนึ่งมันเป็นที่ขายสินค้าโอท็อป มันเป็นเหมือนผ้าบาติกที่มันเป็นแหล่งเรียนรู้เอาภาพจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆในอำเภอศรีมโหสถอะมาวาดลงบนผ้า มันอยู่หน้าโบราณสถานสระมรกตอะต้องให้พี่ปักหมุดด้วยนะ
เดี๋ยวเวลาการวาดรูปอ่ะหนูจะหนูลากยาวไปรอบนอกก่อนเลยนะคะ เอาเลย
ชุมชนท้องถิ่นยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญสำหรับเด็กทุกยุคทุกสมัยนะคะ การที่มัคคุเทศก์น้อยวันนี้ได้เรียนรู้พื้นที่ตนเอง ก็ถือว่าเป็นการสืบต่อเรื่องราวดีๆในท้องถิ่น ยิ่งกว่านั้นค่ะ การที่เด็กๆยุคนี้ได้รู้จักสื่อสารสาธารณะมากขึ้น ก็เพิ่มโอกาสในการกระจายเรื่องราวท้องถิ่นออกไปให้กว้างขึ้น แล้วก็ต่อยอดไปได้อีกหลายเรื่องในอนาคตค่ะ
วันนี้นะคะหนูรู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างในวันเดียวค่ะ
วันนี้หนูก็รู้สึกสนุกแต่ว่าก็เหนื่อย ก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง แบบบางทีหนูก็เคยเรียนรู้มาแล้วบ้าง แต่ว่าหนูก็เรียนรู้เพิ่มเติมอันนั้นเขาเรียกอะไรอะคะที่มันเป็น Google My Map ใช่ไหมคะได้เรียนรู้เรื่อง Google My Map ในการสร้างห้องแล้วก็ในการถ่ายคลิปวิดีโอตัดต่อ มันก็สร้างประโยชน์แบบ เหมือนเราได้เผยแพร่ความรู้ให้เขาอีก เขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ให้เขาดูเขาก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน สมมติว่าโคบุระอยู่ข้างหน้า เขาคิดว่าอยู่ด้านหลัง แล้วก็ให้เขาดูมันก็คืออยู่ด้านหน้า เขาสามารถไปตาม Google My Map ของเราได้เลยค่ะ
สมัยนี้เวลาจะไปเที่ยวไหนต้องมีการปักหมุดแล้วก็ดูหมุดต่างๆ ที่สำคัญอย่าลืมดูหมุดทุ่งแสงตะวันไปมาแล้วด้วยนะคะ มีอยู่ในแผนที่นี่แหละ นี่ค่ะ ผลงานของเด็กๆ เด็กๆบอกว่าฝากเอามาโชว์ด้วย น่ารักไหม ภาพรอยพระพุทธบาทคู่แล้วก็มีกากบาทอยู่ตรงกลาง เขาบอกว่าตรงกลางเนี่ยเอาไว้ปักฉัตรตั้งแต่ในอดีต ใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองโบราณศรีมโหสถ ติดต่อมัคคุเทศก์น้อยได้ที่โรงเรียนวัดสะข่อย ส่วนจะไปเที่ยวที่ไหนในละแวกนั้น โรงเรียนอื่นๆเขาก็มีกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยด้วยเช่นเดียวกัน ถ้ามีโอกาสทุ่งแสงตะวันจะไปเยือน และก็นำมาเล่าให้ฟัง หรือใครมีโอกาสไปเยือน ลองติดต่อมัคคุเทศก์น้อยนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ